วันนี้เราจะมาพูดถึง ปัญหาการที่ เว็บเบราว์เซอร์ของเราแจ้งเตือน เว็บไม่พึงประสงค์นะครับ หรือว่าแจ้งเตือนที่มันน่ารำคาญขึ้นด้านขวามือ ล่างของขอบจอแบบนี้นะครับ บางทีเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ กด เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีแก้ไขนะ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆนะครับ ให้เปิดเว็บเบราว์เซอร์ของเรา Google Chrome นะครับขึ้นมา แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ ปุ่มกำหนดค่าครับ ด้านขวามือบนจุดไข่ปลานะครับ เรียงกัน 3 จุด คลิกนะครับ แล้วก็ไปตรงตั้งค่า แบบนี้นะครับ เราใช้ปุ่มใช้ช่องค้นหาเลยมันจะได้ง่ายขึ้น แล้วก็พิมพ์คำว่าแจ้งเตือนครับ พอพิมพ์แจ้งเตือน นี่ฮะไฮไลท์สีเหลืองครับ เข้าไปตรงตั้งค่าเว็บไซต์ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ ก็จะ มาตรงที่เป็น กลุ่มอนุญาตนะครับ ที่ให้การแจ้งเตือนเกิดขึ้นนะครับ การแจ้งเตือนเราก็คลิกเข้าไปตรงนี้ ทีนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าอันด้านบนเนี่ยคือบล็อก หมายความว่าจะไม่เกิดการแจ้งเตือนจาก Facebook เนี่ยครับ อย่างนี้ แล้วก็ตรงที่อนุญาตเนี่ยครับ ตรงส่วนนี้คือจะเกิดการแจ้งเตือนขึ้นมาตรงมุมด้านขวาล่างของจอนะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างนี้ครับ YouTube จะแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาอะไรเงี้ยครับ ถ้าเราจะเอาออกให้ทำ ตามนี้ครับ เอาเมาส์มาคลิกตรงจุดไข่ปลาตรงเนี้ย แล้วก็นำออกอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วครับ แค่นี้ก็จะไม่เกิดการแจ้งเตือนขึ้นมา บนมุมขวาล่างของจออีกครับ ขอบคุณครับ